When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนส้มยอดดอย อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่อยู่แถวๆม่อนแจ่มค่ะ ดูสิคะ ส้มเต็มไปหมดเลย แนะนำให้มาเที่ยวช่วงเช้าๆนะคะ เพราะว่าถ้ามาสายเนี่ยแดดจะร้อนมากๆเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปในสวนส้ม เราก็ต้องซื้อบัตรกันตรงนี้ก่อนนะคะ ค่าเข้าสวนผู้ใหญ่ หกสิบ บาท เด็ก สี่สิบ บาท เก็บส้มกิโลละ แปดสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในสวนส้มยอดดอยกันเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ยก็มีต้นกล้วย นอกจากต้นกล้วยมีอะไรอีกอ่ะก็มีต้นไม้ธรรมดา แล้วก็บ้านคน เนี่ยส้ม <laughs> ขนมส้ม ตอนนี้นะคะเราอยู่จุดสูงสุดของยอดดอยสวนส้มนะคะนี่ สวนส้มยอดดอย นี่ดูสวยไหม ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย สว่างมาก แดดจ้ามากเลยลืมตาไม่ขึ้นเลย ตรงนี้เย็นมากเลย เนี่ย เขาชิน
อ๋ออากาศใช่ไหม
ใช่ด้านนอกเย็นเนี่ย
อากาศลม
แต่ตรงเนี้ยร้อนมาก
ที่นั่งร้อน
ใช่ ร้อนจี๋เลย
มันตากแดดนี่ ดูสวนผักดิ
อะไรผักกาดเหรอ ใช่ไหม
น่าจะเป็นแบบนั้นน่ะน่าจะเป็นผักกาดแต่ผักกาดเขียวกับผักกาดม่วงเนาะ
ผักกาดสี อืม ไปเก็บส้มกันเถอะ อยู่ตรงนี้มานานแล้ว ไปกันเถอะทุกคน จะเก็บส้มแล้วนะคะทุกคน
ไหนดูซิได้เยอะ
ได้สามลูกเอง <laughs> ได้เยอะเนาะ <laughs> ติดไปทั้งพวงเลย เนี่ยเนี่ยสีสวยไหม ลูกไหน ไปหาลูกสวยๆมานี่แหละ หาลูกที่มันกินได้ด้วย มีไหมส้ม
ไปแล้วไปตรงไหนต่อ
มีไหมไม่
ไปไหนกันหมด
เจอคนแกะส้มกินตรงนั้นด้วย ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลูก อุ้ย
แม่
อุ้ยส้มไหมอ่ะ
นี่ไงลูกนี้ก็อยู่
มันช้ำหมดแล้ว
<laughs> ช้ำหมดแล้วแบบแม่ไม่ต้องเก็บหรอก ไม่เป็นไร ไปเก็บลูกอื่นก็ได้
เก็บมาทั้งหมด
<laughs> ไปเรื่องไป กลับไปสู่ธรรมชาติ
อืม ลูกใหญ่ๆแม่งอยู่บนๆหมดเลย
ลูกดีๆด้วย ลูกดีๆใช่ไหม ไม่เก็บละ ฮัลโหล ร้อนจัง ฮัลโหล
ทำอะไรคะจะดื่มน้ำส้มเหรอคะ
ใช่ครับนี่เก็บส้มมาแล้วได้หกลูกนะฮะ ส่วนที่เหลือทำตกหมดเลยฮะ เสียใจมากๆเลย <laughs> อืม อืมเมื่อกี้เลยร้อนมาก ตอนนี้เราก็จะนำส้มที่เก็บได้มาชั่งกิโลเพื่อจ่ายตังค์นะคะ
อันนี้สี่สิบห้าบาทค่ะ บวกค่าน้ำส้มด้วยก็เป็นแปดสิบห้าบาท อันนี้บัตรตัวนี้ลูกค้าเก็บไว้นะคะเผื่อไปสวนดอกไม้ลันลาฟอเรสต์ค่ะ จะเป็นส่วนลดค่าเข้าค่ะ
ใบตองได้ลองสั่งน้ำส้มคั้นสดของที่นี่มาดื่ม บอกเลยว่ารสชาติหวานอร่อยสดชื่นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะคะ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย